อัปเดตข่าวลือ iPhone 12 กันบ้างนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตกันมานาน เดี๋ยววันนี้มาฟังครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ เกี่ยวกับข่าวลือของ iPhone 12 นะครับผมล่าสุดก็มีอัปเดตมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ยตี๋โอถามนิดนึงครับว่าถ้า iPhone 12 เนี่ยสามารถใช้ 5G ได้เพื่อนๆจะสนใจในการซื้อหรือเปล่า หรือว่าเฉยๆ เทคโนโลยี 5G นี่มันโอ้ยปกติอยู่แล้วนะครับผมอ่ะคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงแล้วก็อย่าลืมเรื่องสำคัญนะครับผม นั่นคือการกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวเพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋โอในการทำคลิปต่อๆไปนะครับทีมงานก็ต้องการกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะมีแต่คนดูแต่ไม่ค่อยมีคนกดเลยนะครับฝากกดด้วยแล้วกันนะ ไปเดี๋ยวไปฟังกันเรื่องของข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 12 กันบ้างนะครับเพราะว่าอัปเดตล่าสุดมาไม่กี่วันนี้เองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของราคานะครับผมว่ามันมีราคาอะไรยังไงบ้างแล้วก็จะมีฟีเจอร์อะไรยังไงบ้างเรื่องแรกนะครับผมเรื่องของฟีเจอร์นะครับคราวที่แล้วเนี่ยเขาก็มีการอัปเดตกันนะครับว่า Apple เนี่ยเขามี plan ว่าจะทำให้รอยบากของ iPhone 12 ที่หลายๆคนบ่นกันเนี่ยว่าโอ๊ยเบิ่มเลยใหญ่เหลือเกินแต่บางคนก็ชอบนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเอกลักษณ์ดีเห็นคอมเมนต์มาเล่าให้ตี๋โอฟังนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาจะลดขนาดรอยบากลงไปนะครับผมเฮ้ยแล้วมันจะลดได้ยังไงนะครับลดได้จากการที่เขาจะเอาช่องคุยโทรศัพท์ตรงนี้นะครับช่องฟังเสียงโทรศัพท์ตรงนี้เนี่ยเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับผมมันจะมีภาพหลุดออกมานะครับว่าเขาจะเอาช่องฟังโทรศัพท์เลื่อนขึ้นมาด้านบนแล้วก็เอากล้องทั้งหลายเนี่ยมาชิดติดกันนะครับ มันจะทำให้รอยบากเนี่ยถ้าเราเอารอยบากเนี่ยลบด้วยตัวช่องฟังเสียงโทรศัพท์ออกไปแล้วนะครับถือว่าลดไปได้เยอะพอประมาณตี๋ไอรบกวนนิดนึงครับเฮ้ชนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูครับว่าโอกาสในการที่มันจะลดลงไปเนี่ยมันจะลดไปได้ประมาณ น่าจะประมาณ1เซนเลยนะครับลองเพื่อนๆลองเอาไปลบดูก็แล้วกันถ้ารอยบากเนี่ยมันหายไปประมาณ1เซนเนี่ยมันจะน่าสนใจขึ้นหรือเปล่า นะครับตี๋โอคิดว่าข่าวนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับในสำหรับปีนี้ที่ Apple เนี่ยจะพัฒนาในเรื่องรอยบากให้มันเล็กลงนะครับถ้าใครได้เคยติดตามข่าวลือซึ่งจริงๆแล้วมันเคยพูดไว้ตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับผมตอนที่ iPhone 10 ออกมาใหม่ๆเนี่ยข่าวลือ iPhone ในรุ่นถัดไปมันก็ออกมาเลยนะครับโดยที่มิงชิคุโอะเนี่ยเขาได้บอกว่า Apple มีแพลนที่จะลดรอยบากในปี 2019 ถึงปี 2020 นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเอามาผนวกเวลากันจริงๆมันก็ถึงเวลาพอดีเลยนะครับที่ Apple อาจจะทำการอัปเกรดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวของ iPhone นะครับผมเลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นข่าวที่มีมูลนะครับน่าจะเกิดขึ้นได้ในปลายปีนี้ใครที่รอ iPhone มีรอยบากเล็กลงตรงนี้น่าจะชอบกันมากๆเลยนะครับนอกจากตรงนี้นะครับผมยังมีเรื่องของสเปคนะครับด้านในนะครับแน่นอนครับว่า iPhone 12 นี่จะต้องใช้ชิปอันใหม่อยู่แล้วไม่น่าจะใช้เหมือนตัว iPad เนาะที่มาแบบใส่ X ใส่ Z เข้าไปอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับคิดว่าจะต้องเป็น A14 แน่นอนนะครับผมเป็นชิปที่จะพัฒนาแรงขึ้นกว่าเดิมนะฮะและชิปนี้คาดว่าจะใช้กับตัว iPad รุ่นต่อๆไปด้วยนะครับเขาแววว่าจะ iPad ในรุ่นต่อๆไปจะ จะเปลี่ยนหน้าจอด้วยเป็น Micro LED เนาะก็เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาเล่ากันในฝั่งของ iPad เนาะใน iPhone นะครับตามรายงานครับเขายังมีการพูดถึงว่าจะมีออกมา 5 รุ่นในปีนี้นะครับซึ่งรุ่นแรกเนี่ยเปิดตัวไปแล้วนะครับนั่นก็คือ iPhone SE 2 นั่นเองนะครับยังเหลืออยู่ 4 รุ่นนะครับในปีนี้ที่กำลังจะเปิดตัว หมายความว่าปลายปีนี้มีโอกาสสูงมากๆเลยครับที่ Apple เนี่ยจะเปิดตัว iPhone มาถึง 4 รุ่นนะครับผมโดยรอบนี้เนี่ยจะแปลกกว่าปีอื่นๆ นั่นก็คือมันมีรุ่นแปลกประหลาดเพิ่มเข้ามาอีก 1 รุ่นนะครับผมถ้าลองย้อนกลับไปปี 2019 นะครับก็เปิดตัวมา 3 รุ่นนะครับ iPhone 11 นะครับแล้วก็ iPhone 11 Pro และ iPhone 11 Pro Max นะครับผมหน้าจอเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ iPhone 11 นะครับก็จะมีหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับผม iPhone 11 Pro หน้าจออยู่ที่ 5.8 นิ้วนะครับ iPhone 11 Pro Max เนี่ยหน้าจอก็จะอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับผมในรอบนี้เนี่ยสื่อทั้งหลายนะครับพูดน่าจะเป็นเสียงเดียวกันว่าจะออกมา 4 รุ่น ซึ่งจะมีหน้าจอพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีการอัปเกรดหน้าจอใน iPhone ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยนะครับรุ่นแรกนะครับผมเป็น iPhone 12 นะครับผม iPhone 12 เนี่ยจากเดิมที่มีหน้าจอเดียวจะเป็นหน้าจอแบบ 2 ขนาดนะครับโดยที่มีขนาดหน้าจอเริ่มต้นอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะครับผมอันนี้คือจะหน้าจอเล็กลงมากว่าเดิมอีกนะครับอันต่อไปนะหน้าจอ 6.1 นิ้วซึ่งขนาดปกติเหมือน iPhone 11 เนาะสรุป iPhone 12 จะมีหน้าจอ 2 ขนาดนะครับจะมีเหมือนรุ่นที่แบบว่ารองรับคนที่มือเล็กอะไรอย่างนี้เนาะไปดูที่ iPhone 12 Pro กันบ้างครับ iPhone 12 Pro เนี่ยจากเดิมอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะครับผมก็จะได้รับการขยายหน้าจอเพิ่มมากขึ้นนะครับกลายเป็น 6.1 นิ้วนะครับผมรวมไปถึงหน้าจอของ 12 Pro Max เนี่ยก็จะขยายหน้าจอมากขึ้นนะครับเป็น 6.7 นิ้วจากเดิม 6.5 นิ้วนะครับอันนี้น่าสนใจตรงที่ว่านอกจาก Apple นะครับได้ลดรอยบากลงไปแล้วเนี่ยตัวขอบมันอาจจะชิดขอบมากขึ้นนะครับขอบเดิมที่อาจจะมีขอบเหลืออยู่บ้างนะครับกลายเป็นว่าอาจจะชิดขอบมากกว่าเดิมนะครับทำให้สัดส่วนมันขยายมากขึ้น หรือว่า Apple อาจจะขยายการถือโดยรอบหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอติดตามดู แต่สำหรับตี๋โอนะคิดว่าไม่น่าจะขยายมันไปมากกว่านี้แล้วล่ะเพราะว่า Apple เขาคงคำนวณมาแล้วว่าการถือต่างๆเนี่ยมันน่าจะเหมาะมือสำหรับแต่ละประเภท แต่ละไซส์หน้าจอนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะโดยที่ทั้ง 4 รุ่นนี้นะครับ หน้าจอตรงนี้เนี่ยจะเป็น OLED ทั้งหมดเลยนะครับผมถ้า OLED เนี่ยใครไม่รู้จักก็ OLED เนาะเป็นหน้าจอแบบว่าที่มันดำสนิทมืดสนิทนะครับก็จะสีสันสวยงามนะครับผมตอนนี้เนี่ย iPhone 11 เนี่ยก็จะเป็น Liquid Retina จะเปลี่ยนเป็น OLED ให้แล้วนะครับเป็นการอัปเกรดมาเลยนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจ นอกจากนี้นะครับตัวทั้ง 4 รุ่นเนี่ยจะรองรับ 5G ทุกรุ่นเลยนะครับอันนี้ตามข่าวลือนะก็ต้องมารอดูติดตามกันต่อไปว่า Apple จะใจดีให้แจกให้ทุกรุ่นเลยหรือเปล่า หรือว่าจะกักไว้ให้สำหรับตัวของรุ่นท็อปหรือเปล่า แต่ถ้าตามข่าวลือนอกจากจะได้ 5G แล้วนะครับผมตัวรุ่น Pro เนี่ยจะแตกต่างกับรุ่นธรรมดาละนะครับรุ่นธรรมดาเนี่ยจะมีอยู่ 2 กล้องเหมือนเดิมนะครับนั่นเลนส์ wide กับเลนส์ ultra wide เนาะแต่ไม่แน่ใจว่าความละเอียดพิกเซลจะเท่าเดิมหรือเปล่านะครับแต่ฝั่งของ iPhone 12 Pro และ 12 Pro Max เนี่ยจะเป็น 3 กล้องเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือกล้อง ultra wide กล้อง wide แล้วก็เลนส์ tele นะครับแล้วก็เพิ่มมาให้อีก1 1 กล้องหรือว่า 1 สแกนเนอร์ดีอะเนาะจะเรียกว่าเป็นสแกนเนอร์แล้วกันก็คือ LiDAR scanner ที่ใส่เข้ามาใน iPad Pro ปี 2020 นะครับผมก็จะมีเพิ่มเข้ามาตรงนี้ที่จะทำให้มันแตกต่างกับตัวของ iPhone 12 นะฮะทั้งนี้ยังไม่รู้นะครับว่า Apple จะเรียก iPhone 12 รุ่นเล็กอะว่าอะไร แต่ว่ามันจะมี 2 รุ่นแน่นอนนะครับผมมาดูที่เรื่องราคากันบ้างนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันน่าสนใจมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับตัว iPhone 12 Pro กับ 12 Pro Max เนี่ยราคาเท่าเดิมก็คือ 999 เหรียญกับตัว 1,000 กับอีก 99 เหรียญนะครับแต่ว่าตัว 12 กับ 12เขาตี๋โอเรียกว่า 12 Lite ก็แล้วกันเนาะ 12 แบบ 12 รุ่นมินิแล้วกันเนาะราคาจะแตกต่างกว่ากับของเดิมแล้วนะครับผมนั่นก็คือตัวเริ่มต้นเนี่ย 12 มินิเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 649 เหรียญนะครับผมตรงนี้น่าสนใจมากถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยน่าจะเริ่มต้นที่ 22,900 บาทนะครับโดยประมาณนะตี๋โอขอประมาณแล้วกันไม่งั้นก็ประมาณ 23,500 ส่วน iPhone 12 ปกติเนี่ยจะเริ่มที่749 เหรียญนะครับผมก็จะต่างกับตัวของ iPhone 11 ปัจจุบันอยู่ประมาณ 50 เหรียญหรือแปลเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,500 1,800 นะ 1,500 ถึง 1,800 บาทนะครับจุดที่น่าสนใจสำหรับตี๋โอนะไอตัว 12 รุ่นเล็กหรือ 12 มินิเนี่ยมันเป็นรุ่นที่คาดการณ์ว่าจะถูกมากๆเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดเหมือน Apple จะทำรุ่นนี้มาเพื่อที่จะดึงให้คนมาซื้อ iPhone รุ่นที่มีหน้าจอแบบเต็มขอบเต็มจอมากขึ้นนะครับผมและเป็นราคาที่ไม่เห็นมานานมากๆแล้วนะครับถ้าเอาย้อนจากที่ตี๋โอเคยซื้อ Apple มาเนาะซื้อ iPhone มาเนี่ยราคาเนี้ยมันถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะอยู่ที่ iPhone 5 นะแล้วก็จะแพงกว่านี้ด้วย iPhone 5 รู้สึกจะ 24,500 โดยประมาณเนาะหรือ 23,900 เนี่ยเป็นราคาเริ่มต้นเลยนะครับซึ่งช่วงนั้นน่ะค่าเงินบาทก็ค่อนข้างแข็งด้วยนะครับเลยทำให้ราคาของ iPhone ตอนนั้นน่ะมันแบบต่ำลงมาถึงประมาณ 23,000 ได้นะครับถ้า Apple เปิดมาราคานี้ถือว่า iPhone 12 mini เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มมาสนใจ iPhone ต่างๆนะครับแล้วก็น่าจะจับต้องได้มากขึ้น Apple คิดว่าจะเอาตัวนี้เป็นตัวจุดขายในทำให้แบบว่ายอดขายกระฉูดกระฉาดน่าจะเป็นตัวเร่งยอดขายให้ Apple ได้อย่างดีเลยนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับตี๋โอก็แวะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับในเกี่ยวกับเรื่องของ iPhone 12 ที่จะเปิดตัวในปลายปีนี้นะครับผมถ้ามีอัปเดตข้อมูลอะไรที่มันน่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าเชื่อถือได้นะครับก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะแต่ต้องบอกเลยว่าข่าวลืออันไหนที่มันแบบว่าโอเวอร์จนเกินเหตุแล้วก็มันผิดกับวิสัยธรรมชาติของ Apple มากๆเนี่ยตี๋โออาจจะไม่ได้เอามาเล่าให้ฟังนะครับอย่างโอ้มือถือแบบเอา iPhone แล้วมาบินได้อะไรเพราะว่าข่าวปลอมเยอะข่าวลือก็เยอะนะครับการที่ทำคลิปออกมาแต่ละคลิปก็ไม่อยากทำให้มันดูแบบไม่อยากเรียกไม่อยากแบบว่าเอาข่าวลือมั่วๆที่แล้วก็แบบว่าที่ไม่มีมูลเหตุหรือว่าวิเคราะห์แล้วมันไม่น่าเชื่อถือมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับแต่อันเนี้ยเหมือน ตี๋โอก็วิเคราะห์มาประมาณหนึ่งแล้วกับการที่เคยตามข่าวมาประมาณหนึ่งว่ามันน่าเชื่อถือพอเชื่อถือได้นะครับแล้วก็อัปเดตอีกเรื่องนึงนะครับจอห์นฟรอสเตอร์พูดเสริมให้อีกหน่อยนะครับในเรื่องของการที่ iPhone จะสามารถใช้ Apple Pencil ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องแสดงความเสียใจไว้ล่วงหน้าโดยจอห์นฟรอสเตอร์ก็พูดประมาณนี้นะบอกว่าไม่สามารถใช้ได้นะครับไอตัว connector ตรงนั้นน่ะอาจจะเอาไปใช้งานในการเชื่อมต่ออะไรบางอย่างแต่ไม่ได้ใช้กับ Apple Pencil อันนี้คือการอัปเดตของล่าสุดของจอห์นฟรอสเตอร์อีกทีนึงนะครับอันนี้ก็รวบรวมข่าวเกี่ยวกับ iPhone 12 มาให้เพื่อนๆฟังนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็แวะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับเผื่อมีใครสนใจ iPhone 12 จะได้รู้สเปคแล้วก็รู้ข่าวลือล่วงหน้านะครับที่น่าเชื่อถือได้พอประมาณนะครับผมอีกเรื่องนึงนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆที่ถามเกี่ยวกับเทคนิคการใช้ iPhone อะไรต่างๆนะครับตี๋โอมีทำช่อง TikTok ไว้นะครับชื่อว่าอาตี๋รีวิวนะครับผมทีมงานเนี่ยก็จะอัปเดตเทคนิคต่างๆนะจบภายใน 1 นาทีก็ทำให้เพื่อนๆสามารถใช้งานอย่างเช่น iPhone iOS ต่างๆได้เสริมความรู้เข้าไปนะครับใครที่สะดวกก็ไปติดตามกันได้นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับขอบคุณข้อมูลจากเพื่อนๆหลายๆคนเนาะก็เอาข้อมูลมาฝากไว้ในกลุ่มของ iPhone SE 2020 นะครับผมใครอยากตามข้อมูล iPhone ก็แวะเข้าไปในกลุ่มนี้ได้นะครับผมเรื่องสำคัญสุดท้ายเลยครับอย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรื่องสำคัญเลยเพราะว่าแต่การซับของเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ตี๋โอในการทำคลิปต่อๆไปเนาะใครสะดวกก็อย่าลืมตอบคำถามแล้วก็กดสัก 1,000 ไลค์เป็นกำลังใจให้ตี๋โอด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ